เอยเอยเอย yo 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 hello guys what's up dude โอเคฮะผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเหล่าโจรสลัดแล้วก็เหล่าทหารเรือทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผม TONMAISTUDIO กันอีกเช่นเคยนะฮะก็คือในคลิปวิดีโอนี้นะครับทุกคนครับก็มาจากคลิปวิดีโอที่แล้วเลยนะครับที่เป็นต้นทดลองเมะนะครับ EP 2 นะครับก็คือว่าผมนะครับได้ทำการทดลองเอาดาบโยรุนะครับไปฟันผลเพชรดูว่ามันจะเป็นเหมือนในอนิเมะหรือเปล่านะครับที่ไดมอนด์โจสนะครับเขาทำการดันขึ้นพลังของ มีฮอกตาเหี่ยวนะครับขึ้นไปบนท้องฟ้านะครับก็คือในอนิเมะมันไม่ได้มี damage นะแต่ว่าในเกมนะครับก็ไม่รอดนะครับทุกคนครับโอเคคือในคลิปนั้นนะครับผมก็ได้ค้นพบอะไรบางอย่างนะครับก็คือความลับของผลเพชรนะครับคือมีน้อยคนมากเลยนะครับที่จะรู้ความลับนี้เอาจริงๆมันไม่ลับหรอกครับแค่ไม่มีใครสนใจมากกว่านะทุกคน โอเคครับทุกคนผมก็จะมาทดลองนะครับว่าเขาสามารถลด damage ในการโจมตีของอะไรได้บ้างครับไม่ว่าจะเป็นสไตล์การต่อสู้นะครับไม่ว่าจะเป็นผลปีศาจนะครับหรือว่าจะเป็นดาบนั่นเองนะครับก็จะมีทั้ง3 damage นี้เลยนะครับที่จะมาทดลองให้ทุกคนดูโอเคนะครับทุกคนครับก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราก็ไปดูการทดลองกันเลยดีกว่านะครับคือในการทดลองนะครับผมจะไม่ใช้ของแต่งแล้วก็จะไม่ให้น้องนะครับใช้เครื่องประดับใดๆทั้งสิ้นเลยนะฮะแล้วผมเองเนี่ยก็จะไม่ใช้เหมือนกันครับเพื่อจะดู damage แบบชัดๆนะครับว่า damage เนี่ยมันเท่าไหร่นะฮะ โอเคครับเพื่อนๆฮะเราก็มาเริ่มการทดลองกันเลยดีกว่านะครับโดยการทดลองของผมนะครับก็คือว่าผมจะใช้ทั้ง3อย่างนี้เลยดาบนะครับแล้วก็ผลแล้วก็สไตล์การต่อสู้นะครับเป็นการ test damage นะครับโอเคนะครับก็นี่เลยนะครับผมจะเรียงจากคนที่ไม่ได้กินผลเพชรนะครับแล้วก็คนนี้นะครับจะ buff ค่าหัว2ล้าน4นะครับคนนี้ buff ค่าหัว2ล้าน5แล้วก็คนนี้นะครับจะ buff ค่าหัว3ล้าน2นะครับมาดู damage กันนะครับว่ามันจะแตกต่างกันขนาดไหนนะฮะ โอเคครับมาเริ่มกันที่คนที่ไม่ได้กินผลเพชรนะครับนี่ทุกคนดู damage นะครับปรับเข้าไป1471นะครับคนนี้นะครับคือกินผลเพชรนะครับแต่ว่า buff ค่าหัวน้อยครับ ก็ damage จะโดนแรงกว่านะครับถ้าไม่มี buff ค่าหัว1496นะครับมาที่คนนี้ครับคนนี้นะครับกินผลเพชรเข้าไปแล้วก็ buff ค่าหัวนะครับอยู่ที่3ล้านเอ้ยไม่ใช่2ล้าน5นะครับ1471เท่าคนนี้เลยนะครับเพราะว่า buff ค่าหัว2ล้าน5เท่ากันนะครับก็สรุปเลยนะครับก็คือคนที่กินผลเพชรหรือไม่กินนะครับก็ถ้าไม่ได้เปิดโหมดผลเพชรนะก็จะโดน damage เท่ากันเลยนะครับก็คือมันจะต่างกันที่ buff ค่าหัวนะครับในเรื่องของ damage มากันที่คนนี้นะครับ buff ค่าหัวอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย3ล้าน2นะครับแล้วก็กินผลเพชรเข้าไปด้วยนี่นะครับทุกคนดูครับ ปึ๊บ1446นะครับทุกคนครับก็คือถ้าเรากินผลเพชรนะครับแต่เราไม่ยอมเปิดโหมดผลเพชรนะครับก็คือมันจะ คือมันจะไม่มี passive นะครับ ก็รับ damage ปกติเลยนะฮะ เพราะว่า 2 คนนี้นะครับ ค่าหัวเท่ากันเลย นี่2คนนี้นะครับ นี่2คนนี้ คนนี้แล้วก็คนนี้นะครับ buff ค่าหัวเท่ากันก็เลยโดน damage เท่ากันนะครับ โอเคครับเพื่อนๆทุกคนครับ ก็ต่อมานะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของผลปีศาจนะครับ ผลปีศาจนะครับ ก็นี่เลย คนแรกนะครับ คนแรกเท่าไหร่เอ่ย115นะครับ คนที่2ครับ100เท่าไหร่117นะครับ ก็คนนี้ buff ค่าหัวน้อยกว่านะครับ ก็เลยโดน damage เยอะกว่า 3 คนนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมจะกินผลเพชรหมดเลยนะฮะ โอเคมาที่คนที่3ครับ115นะครับ ก็จะเท่ากับคนแรกเลย เห็นไหมมันจะขึ้นอยู่กับ buff ค่าหัวนะครับ แล้วก็คนสุดท้ายครับ buff ค่าหัว3ล้าน2นะครับ จะเหลือแค่113นะครับ ทุกคนครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นสไตล์การต่อสู้นะครับ melee ของเรานั่นเองมันที่คนแรกครับ คนแรกจะโดนอยู่ที่1111เท่าไหร่เอ่ย1197นะครับ คนที่2ครับ12 12เท่าไหร่อะทุกคน1มองไม่ทันนะครับ แต่โดนมากกว่าคนแรกแน่นอน แล้วก็คนที่3นะครับ119 1197นะครับ คนแรกเท่าไหร่เอ่ย1197เหมือนกันนะครับ ก็กินผลเพชรกับไม่กินก็โดนผลปีศาจแล้วก็ melee นะครับ ก็ damage เท่ากันเลย แล้วก็นี่ครับ กินผลเพชรแล้วก็ damage นะครับ buff ค่าหัวนะครับ3ล้าน2นะฮะปึ๊บก็จะโดนเบากว่าเพื่อนนะครับ โอเคครับทุกคนครับ มาที่การทดลองที่2นะครับ การทดลองที่2นะครับ ก็คือจะให้คนนะครับที่ไม่ได้กินผลเพชรนะครับ ยืน test damage กันอีก1รอบ แล้วก็ที่เหลือนะครับ จะกินผลเพชรหมดเลย แต่ว่า buff ค่าหัวจะแตกต่างกันนะครับ ก็มาดู damage กันนะครับ โอเค อันนี้ค่าหัว2ล้าน5ไม่กินผลเพชรนะครับ ตีไป 1471นะฮะ แล้วก็คนที่2ครับ buff ค่าหัว2ล้าน4ครับ แล้วก็กินผลเพชรเข้าไปครับ นี่ครับทุกคนเห็นไหม damage ลดลง300เลยนะครับ331นะครับ เท่าที่ผมไปคำนวณมานะครับ ทุกคนครับ damage หายไป300นะ จากคนนี้โดนเท่าไหร่14990กว่านะครับ แต่คนนี้โดน 1,160 เองนะครับ buff ค่าหัว1เท่าไหร่นะ2ล้าน4โอเคครับ คนนี้นะครับ กินผลเพชรเข้าไปแล้วก็ buff ค่าหัว2ล้าน5นะครับ ดูนะครับ จาก1471นะครับ จะเหลือเท่าไหร่ เห็นไหมครับทุกคน damage หายไปเยอะมากครับ เห็นไหม1140นะครับ จาก1471เหลือ1140นะครับ ทุกคนครับ ก็ลองไปคิดคำนวณกันดูนะครับ แต่เท่าที่ผมคิดมาประมาณ300นะครับ ไม่เกินนี้300นิดๆ แล้วก็อาจจะ300ไปปลายหรือเปล่าก็ไปคำนวณกันดูนะครับ โอเคครับ แล้วก็มาคนนี้ครับ ก็คือน้องฟิสเซอร์นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นช่องน้องเขาไว้ให้นะครับ ก็คือว่าน้องคนนี้นะครับจะ buff ค่าหัวอยู่ที่3ล้าน2นะครับ buff ค่าหัว3ล้าน2แล้วก็กินผลเพชรเข้าไปด้วยนะครับ มาดู damage กันนะครับว่าเท่าไหร่ โอ้โหทุกคนครับ1120นะครับคนนี้ buff ค่าหัว2ล้าน5 1140นะครับก็คือว่า damage นะครับจะต่างกันอยู่ที่20นะครับก็คือ buff ค่าหัวนะครับมันจะมีผลในเรื่องของ damage อยู่แล้วแล้วก็โดน buff ของอันนี้ไปอีกนะครับผลเพชรนะครับ damage ก็จะหายลงไปอีกนะครับจาก300ก็จะโดน buff ของค่าหัวนะครับ buff เพิ่มไปอีกด้วยนะ ทุกคนครับคือแบบว่าลดแล้วลดอีกนะฮะ โอเคครับต่อมานะครับในการทดลองที่2ก็ผลปีศาจบ้างนะครับผลปีศาจนะครับก็คนแรกนะครับ คนแรกก็โดน115เหมือนเดิมนะครับอันนี้คือไม่กินผลเพชรนะครับอันนี้กินผลเพชร buff ค่าหัว2ล้าน4 91นะครับคนที่3นะครับกินผลเพชรแล้วก็ buff ค่าหัว2ล้าน5 89นะครับเห็นไหมทุกคนเห็นความแตกต่างหรือเปล่า buff ค่าหัวเท่ากันนะครับแต่ว่า เวลาเปิดผลเพชรนะครับดูครับ89ครับดูคนแรกครับ115นะครับทุกคนครับ damage หายไปเยอะมากเลยนะครับแล้วก็คนที่4นะครับน้องฟิเซอร์นะครับ87นะครับคนนี้ buff ค่าหัว3ล้าน2แล้วก็กินผลเพชรเข้าไปด้วยนะครับก็นี่นะครับ89 87นะครับก็คือกินผลเพชรเข้าไปแล้วลด damage กับ buff ค่าหัวเพิ่มเข้าไปด้วยนะครับโอเคครับเพื่อนๆครับในการทดลองที่3นะครับก็คือว่าผมจะให้น้องๆนะครับเปิดฮาคิเกาะนะครับทุกคนมันจะสามารถลด damage เพิ่มได้อีกหรือเปล่านะครับโอเคมาที่ skill ดาบนะครับ คนนี้นะครับไม่กินผลเพชรนะครับแต่ว่าเปิดฮาคิค่าหัว2ล้าน5นะครับ เท่าไหร่เอ่ย1042นะครับคนนี้นะครับค่าหัว2ล้าน4ครับแล้วก็กินผลเพชรเข้าไปเปิดฮาคิด้วย เหลือ821เองนะครับทุกคนครับจากปกตินะครับน้องคนเนี้ยจะโดน damage แรงมากเลยนะครับเพราะว่าค่าหัวน้อยด้วยครับแต่ตอนนี้ damage เหลือแค่821เองนะครับโอเคครับต่อมาคนที่3นะครับคนที่3ค่าหัว2ล้าน5นะครับกินผลเพชรด้วยเปิดฮาคิด้วยนะครับจาก damage นะครับตอนนั้นเท่าไหร่เอ่ยตอนที่ยังไม่เปิดผมก็จำไม่ได้นะครับ1471นะครับ1471ดูนะครับว่าเปิด full แล้ว1471จะเหลือเท่าไหร่นะครับ โอ้ทุกคนครับจาก1471เหลือแค่800เองนะทุกคนลองคำนวณดูว่า damage หายไปเท่าไหร่นะครับ damage หายไปประมาณ600เลยนะครับโอ้โหอันนี้ buff ค่าหัวนะครับ3ล้าน2กินผลเพชรด้วยเปิดฮาคิด้วยนะครับอันนี้พวกนี้ยังไม่รวมของแต่งเลยนะทุกคน โอ้โห damage หายไปโหเกือบพันนะครับ600 700เลยนะโอเคครับก็ฟันเลยโอ้ทุกคนครับคนนี้นะครับน้องฟรีเซอร์โดนน้อยมากเหลือแค่794เองนะครับถ้าสมมุติว่าใส่ของแต่งกันครบหมดเลยนะครับก็น่าจะเหลือสักประมาณ700นะครับจาก damage เป็นพันนะทุกคน คือถ้าแต่ง full อะ damage จะหายไปครึ่งนึงเลยนะฮะโอ้โห โคตรโหดครับทุกคนผลเพชรมันมีอะไรมากกว่าที่เราคิดจริงๆนะฮะโอเคครับต่อมาก็ผลปีศาจบ้างนะครับ นี่นะครับผลปีศาจนะครับทุกคนครับ damage เท่าไหร่ 81.7 นะครับ 64 ครับทุกคน 64 ขนาดน้องคนนี้นะครับ จริงๆแล้วอ่ะควรจะโดน damage แบบเยอะนะ เยอะกว่าคนนี้อยู่แล้วนะครับ แต่พอเปิด full นะครับ damage หายไปเยอะมากครับ ทุกคนดูครับ 81 กับ 64 นะ ต่อมาครับคนที่3นะครับ buff ค่าหัวเยอะกว่านะ แล้วก็กินผลเพชรเปิด full หมดเลย 63 นะครับทุกคน แล้วก็น้องฟิเซอร์ครับ โอ้โห 62 นะครับ โอ้โห damage เห็นไหมครับทุกคน โอเคครับ ต่อมานะครับ melee นะครับ สไตล์การต่อสู้ มาครับ คนแรก ปึ๊บ damage เท่าไหร่ 800 กว่านะครับ มาที่คนที่2นะครับ อู้จาก 800 โอ้ทุกคนครับ 600 เองนะ ปกติน้องคนเนี้ยโดน damage เยอะมาก แต่ตอนนี้เหลือแค่ 600 นะครับ คนนี้อ่ะ 657 นะครับ โอ้โห ต่างครับ ต่างมาก ต่างในเรื่อง buff ค่าหัว แล้วก็เปิด full นะ เปิดผลเพชรนะครับ แล้วก็เปิดฮาคิด้วย อันนี้เท่าไหร่นะ 657 นะครับ คนนี้ล่ะ น้องฟิเซอร์ครับ 646 นะครับ ทุกคน โอ้โห จาก damage นะครับ ทุกคนคิดดู จาก damage เป็นพันนะ จาก damage เป็นพันนะครับ เหลือแค่หลักร้อยนะ ทุกคนดูดิ 800เห็นไหมทุกคน คนนี้นะครับ โดนเป็นพันเลย คนที่2 800 808 794 นะครับ ทุกคนครับ โอ้โห โอเคครับเพื่อนๆครับ สรุปแล้วนะครับ ผลเพชรนะมันมีพลังแฝงอยู่นะครับ ทุกคนก็คือว่าผลเพชรนะครับ จะสามารถที่จะลด damage การโจมตีทั้งผลปีศาจดาบ แล้วก็สไตล์การต่อสู้เลยนะครับ คือสามารถลด damage ทุกอย่างได้หมดเลยนะครับ ทุกคนครับ โอเคครับทุกคน ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
It's the dream.